นอนหนูฝึกออกเสียงพยัญชนะฝึกเขียนตามเส้นประฝึกเขียนแบบไม่มีเส้นประฝึกเขียนแบบไม่มีบรรทัดห้าเส้น น้องๆครับรูปพยัญชนะที่น้องๆมองเห็นอยู่นี้อ่านออกเสียงว่า no, no. นอนหนูน้องๆฝึกออกเสียงตามพี่มาตูมนะครับนอนหนูนอนหนูนอหนูน้องๆจำได้แล้วใช่ไหมครับรูปพยัญชนะนี้คือนอนหนู no, no. ส่วนเสียงของพยัญชนะเมื่อน้องๆต้องการออกเสียงพยัญชนะนอนหนูจะออกเสียงว่านอน้นองๆฝึกออกเสียงตามพี่มาตูมนะครับนอนอนอน้นองๆครับเมื่อน,อน้นองๆรู้จักรูปของพยัญชนะและฝึกออกเสียงพยัญชนะแล้ว ก่อนที่เราจะไปฝึกเขียนเรามาทบทวนกันอีกครั้งนะครับรูปพยัญชนะที่น้องๆมองเห็นอยู่นี้คือนอหนนอหนนหนนส่วนเสียงของพยัญชนะออกเสียงว่านนนอ,นอ,นอ น้องๆครับน้องๆจะต้องฝึกออกเสียงพยัญชนะบ่อยๆนะครับน้องๆจับดินสอให้ถูกต้องแล้วฝึกเขียนไปพร้อมกับพี่มาตุมตามตัวอย่างเลยนะครับ น้องๆจับดินสอให้ถูกต้องแล้วฝึกเขียนไปพร้อมกับพี่มาตุมตามตัวอย่างเลยนะครับ น้องๆจับดินสอให้ถูกต้องแล้วฝึกเขียนไปพร้อมกับพี่มาตุมตามตัวอย่างเลยนะครับ